ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี สวัสดีครับ พบกับผมโทมัส พิเชยน หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ ใน อี พี นี้ครับอยากชวนคุณผู้ฟังทุกท่าน ลองคิดถึงครับว่า เรามีกรอบอะไรบางอย่างที่มันเคยติดตัวเรามาตั้งแต่เวลานมนานมาแล้วและเราก็เชื่อว่ากรอบนั้นมันจะต้องเป็นแบบที่เราเข้าใจแบบนั้นมาโดยตลอดบ้างหรือเปล่า เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ผม อ่านบนเพจของคุณทิพย์ดิจิตอลทิพย์นะครับก็รู้จักกันนะครับคุณทิพย์ก็ให้ผมไปบรรยายแล้วก็ได้เจอกันตามงานบรรยายบ่อยๆนะครับ เรื่องนี้คุณทิพย์เขียนว่าเป็นเรื่องของเชือกผูกขาช้างครับ เรื่องราวคือเล่าเรื่องเกี่ยวกับชายคนหนึ่งนะครับที่เดินผ่านหมู่บ้านช้างนะครับแล้วก็สังเกตเห็นสิ่งที่ผูกกับข้อเท้าของช้างตัวหนึ่งไว้ไม่ให้มันเดินไปไหนได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่มันผูกไว้เนี่ยไม่ใช่โซ่เส้นใหญ่หรือเชือกเป็นฟั่นใหญ่ๆแบบที่มันควรจะเหมาะสมกับน้ำหนักแล้วก็ขนาดตัวของช้าง แต่ว่าเป็นเชือกเส้นเล็กๆที่ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นักเลยครับ ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็เลยถามควานช้างครับว่าเพราะอะไรช้างตัวนี้ครับถึงไม่ใช้พละกำลังของตัวเองเนี่ยกระชากโซ่ให้ขาดเพื่อที่จะหนีออกไปวิ่งเล่นหรือหนีไปเป็นอิสระนะครับเพราะว่าดูจากขนาดตัวของช้างแล้วเนี่ยจะกระชากไอ้เชือกเส้นนี้ให้มันขาดเลยเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ควานช้างก็เลยอธิบายบอกชายคนนั้นครับว่า คือตั้งแต่ช้างตัวนี้ยังเล็กเนี่ยครับเขาก็ใช้เชือกเส้นนี้แหละ ผูกล็อกข้อเท้าไว้ไม่ให้มันวิ่งไปไหนนะครับซึ่งในสมัยที่เจ้าช้างตัวนี้ยังตัวเล็กๆเนี่ยเชือกมันก็แข็งแรงพอนะครับที่จะดึงไว้ไม่ให้มันกระชากหลุดนะครับมันออกแรงเท่าไหร่ก็ตามในตอนที่มันยังเป็นเด็กเนี่ยฮะเชือกมันก็ยังไม่ขาดนะครับ จนถึงจุดหนึ่งครับที่ช้างเจ้าลูกช้างเจ้าช้างนี้ตอนที่ยังเป็นลูกช้างแล้วก็ถูกล่ามเอาไว้ด้วยเชือกเส้นนี้นะครับมันก็ยอมแพ้นะครับถอดใจที่จะพยายามหนีแหละเพราะรู้ว่ายังไงกระชากไอ้เชือกเส้นนี้ไปเนี่ยยังไงก็ไม่ขาดนะครับ และไอ้สิ่งที่ช้างตัวนี้จำมาครับ ก็เลย ถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าลูกช้างตัวนั้นเนี่ยโตมาเป็นช้างตัวใหญ่ขนาดนี้ในปัจจุบันแล้วนะครับพละกำลังของมันเนี่ยจริงๆแล้วก็ใหญ่มากพอที่จะออกแรงเพื่อทำลายเชือกได้แต่สมองแล้วก็ร่างกายของมันครับได้จำฝังใจแล้วเชื่อไปแล้วครับว่าไม่ว่ายังไงก็ตามมันก็หนีออกจากเชือกเส้นนี้ไม่ได้นะครับ ทีนี้อยากชวนคุณผู้ฟังทุกท่านพอฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ยนึกถึงอะไรบ้างครับมันมีเชือกเส้นไหนอยู่บ้างไหมที่มันล่ามเราไว้แล้วเราก็เชื่อครับว่า มันต้องเป็นแบบนี้แหละเราทำไม่ได้หรอกยกตัวอย่างนะครับ การพูดในที่สาธารณะ หลายท่านครับเวลามาเจอผมหลายครั้งเลยครับ คำถามยอดฮิตก็คือการพูดในที่สาธารณะหรือการพูดผ่านสื่อนะครับแล้วต้องมีคนฟังเยอะๆนะครับ มันทำยังไงที่จะเอาชนะความกลัวเพราะว่าสำหรับเขาเนี่ยเคยทำแล้วมันทำไม่ได้ทำไม่ได้ดีด้วยแล้ว บางครั้งเนี่ยบางท่านนี่หนักมากเลยนะครับก่อนที่จะต้องพูดเนี่ย วันก่อนที่จะขึ้นพูดเนี่ยถึงกับตัวร้อนไม่สบายก็มีนะครับก็ แน่นอนว่าความกลัวนะครับความ กำแพงที่มันอยู่ในใจของแต่ละคนเนี่ยมันมีขนาดไม่เท่ากันเรื่องเรื่องเดียวกันเนี่ยนะฮะบางคนเนี่ยเป็นเหมือนกับรั้วที่แค่ยกขาเดินก้าวข้ามก็ได้ละสบายๆแต่บางคนเนี่ยมันเหมือนกับปราสาทเหมือนหอคอยเลยครับ มองแล้วเนี่ยไม่นึกไม่ออกเลยว่าตัวเองจะปีนให้ข้ามไปได้ยังไงนะครับ เอ่อผมคิดว่าเรื่องเชือกผูกขาช้างเนี่ยครับเราเนี่ยมักจะมีกันทุกคน แล้วไม่ใช่เฉพาะเรานะครับ แผนกในบริษัทหรือ ทีมที่เราทำงานด้วยก็มีเชือกผูกขาช้างบางอย่างอยู่ และในองค์กรหรือในบริษัทก็จะมีเชือกผูกขาช้างแบบนี้อยู่เหมือนกันหรือในระดับประเทศครับมันก็จะมีเชือกผูกขาช้างบางอย่างแบบนี้อยู่ที่มันฟิกซ์อยู่ในสมองของเราครับว่าเรื่องนี้เปลี่ยนไม่ได้หรอกมันต้องเป็นแบบนี้แหละ แต่ในโลกในปัจจุบันครับ ผมว่ามันคือโลกแห่งการสะบั้นไอ้เชือกที่มันผูกอยู่แบบนี้นั่นแหละครับอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยครับจากเดิมที่ ถูกบอกว่าโอ๊ยไปทำแบบนี้ไร้สาระเป็นไปไม่ได้หรอก เราเห็นกี่เคสครับที่ทำลายไอ้เชือกเส้นนี้ผมยกตัวอย่างอย่างแจ็คหม่าอาลีบาบานะครับแจ็คหม่าเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษที่บ้านไม่ได้มีสตังค์นะครับ เอ่อแล้วก็เขียน coding ไม่เป็น ได้รู้จักอินเทอร์เน็ตครั้งแรกก็คือตอนที่ได้เดินทางไปที่สหรัฐอเมริกา background ไม่มีอะไรเลยครับเพราะฉะนั้น เขาไม่มีเชือกผูกขาช้างครับแต่เชือกเส้นนั้นครับมันผูกขาคนอื่นไว้เยอะแยะเลยครับสำหรับเขาแจ็คหม่าก็คือเหมือนผู้ชายคนนั้นที่เดินไปเห็นช้างครับแล้วก็ถามว่าทำไมไม่สะบัดขาออกมันไม่น่าจะยากตรงไหนเลยนะครับ แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนจะทำได้อย่างแจ็คหม่านะครับแต่ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังทุกท่านให้ลองคิดดูครับว่าเราไม่ต้องไปคิด ทำอะไรเปลี่ยนโลกเชือกเส้นนั้นอาจจะไม่ต้องเป็นการสะบัดเพื่อเปลี่ยนโลกก็ได้ครับ แต่เป็นแค่การที่ทำให้เรา ออกจากพันธนาการบางอย่างก้าวเข้าสู่เสรีภาพบางอย่าง ผมยกตัวอย่างนะครับอย่างนักวิ่งที่มีชื่อเสียงมากนะครับนักวิ่งมาราธอนคือคุณคิปโชเก้นะครับคุณคิปโชเก้ก็บอกว่าการมีวินัยคือการมีอิสระนะครับก็คือถ้าคุณไม่ถ้าคุณอยากจะมีอิสระคุณก็แค่สร้างวินัยให้กับตัวเองแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วเขาก็ฝึกนะฝึกวิ่งมีวินัยฝึกวิ่งทุกวันทุกวันมันก็ทำให้เขาสามารถที่จะมีอิสระนะในแบบที่เขาต้องการได้ หันมามองตัวเราแบบเดียวกันนะครับเราอยากจะหลุดจากพันธนาการเรื่องอะไรครับ เอ่อเราอยากที่จะนอนตื่นเช้าบ้างได้ไหมนะครับเราอยากที่จะเริ่มกิจการตัวเองหรือเปล่า เราอยากที่จะเริ่มลองเขียนหนังสือของตัวเองไหม เราอยากที่จะลองท้าทาย อยากให้หัวหน้าเรา ลอง assign เราไปอยู่อีกแผนกหนึ่งบ้างไหม ไปทดลองงานใหม่ๆนะครับหรือแม้จะไปไปกระทั่งไปทดลองเซิร์ฟสเก็ตก็ได้ครับ หรือแม้กระทั่งทดลอง ทานอาหารที่เป็นคีโตทานผักไม่ทานเนื้อ อะไรก็ได้ครับที่มันปลดพันธนาการเดิมของเราครับที่บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มันบอกว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันเป็นแค่เชือกเส้นเดียวครับที่มันผูกขาเราอยู่แต่เชือกนั้น จำลองตัวเราเหมือนช้างตัวใหญ่ๆที่จะสะบัดเมื่อไหร่ก็ได้ครับเพียงแต่เราเชื่อว่าไอ้เชือกเนี่ย มันผูกเราไว้ตั้งแต่ตอนที่เรามันยังเป็นเด็กแล้วตอนนี้ต่อให้เราโตมาเท่าไหร่ก็ตามเราเอาชนะมันไม่ได้หรอก ก็ อี พี นี้จึงอยากให้กำลังใจทุกท่านนะครับให้ลองลุกขึ้นมาสะบัดเชือกที่มันผูกขาตัวเอง อยู่นะครับแล้วลุกออกไป วิ่งเข้าไปในทุ่งกว้างครับค้นหาอิสระเสรีที่คุณต้องการ ออกจากกรอบเดิมๆที่คุณเคยฟิกซ์เอาไว้ในหัว ชวนทีมงานทุกคนที่อยู่ในบริษัทให้พูดคุย ในสิ่งที่ เวลาพูดขึ้นมาปั๊บโอ๊ยเป็นไปไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกนู่นดูคู่แข่งก็ทำไม่เห็นจะ work เลยลองท้าทายครับท้าทาย mission ใหม่ๆท้าทายกฎเดิมๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วโลกใบนี้ครับมันพัฒนาได้ด้วยการท้าทาย ความเชื่อเดิมๆเท่านั้นครับตั้งแต่ยุคของพี่น้องตระกูลไรท์นะครับที่ สร้างเครื่องบินขึ้นมาจนมาถึงปัจจุบันเรามียานอวกาศเรามีอีลอน มัสก์ที่บอกว่าสักวันหนึ่งจะไปสร้างชุมชนอยู่บนดาวอังคารและเขาก็อยากจะไปตายที่ดาวอังคาร เรามีอีกหลายคนเลยครับที่ท้าทายความเชื่อและโลกเราก็พัฒนามาได้ เพราะหลายคนที่ท้าทายความเชื่อเหล่านี้ อะไรคือเชือกที่พันธนาการขาคุณอยู่และผมอยากจะ ให้กำลังใจและท้าให้คุณลองสะบั้นเชือกนั้นออกดูแล้ววิ่งออกไปในทุ่งกว้างคิดเห็นอย่างไรแล้วออกไปวิ่งในทุ่งกว้างแล้วเจออะไร ถ้าพบเจอกันก็แชร์กันมาบ้างนะครับผมรอฟังเรื่องราวของคุณอยู่ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี